ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในตำแหน่งหลังพวงมาลัยนะครับ อยู่กับ พี่ช้างไทยรัฐก็พี่เต้ยด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะวันนี้ขับรถกับโนวันทั้งสองท่านนะกับพี่เต้ยก็ไม่บ่อยต้องเป็น เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะสมัยทำหนังสือพิมพ์ด้วยกันอาจจะนั่งด้วยกันบ่อยนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็
ครับ
ในประเทศไทย ก็
อือฮึ
ไม่บ่อยมีไปต่างประเทศ
ครับผม
ไปเจอพี่เต้ยตอนเล็กซัสทีหนึ่งนะฮะขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับพี่เต้ยนั่ง
ได้จอยกัน ครับผม เช่นกันครับ
นั่งแล้วก็ผมขับมาทางดำแต่คดเคี้ยวขึ้นเขาแล้วมาต่อทางฝุ่นนะฮะ
อือฮึ ครับ ครับ
ก็ขออนุญาตทรมานพี่ๆนิดนึง ตอนนี้อยู่ใน Ranger Wildtrak สามจุดศูนย์ วี หก เกียร์สิบ speed นะครับ สองร้อยห้าสิบ ม้า แรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่รอบพันปลายๆนะฮะ แล้วก็เป็น flat torque ที่กว้างกว่า สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ถึง ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้โหโหดจริงนะตัวนั้น flat torque เขาแคบๆนะสำหรับตัว Bi-Turbo ตัวนี้กว้างกว่า นะครับ ก็ ใช้ช่วงล่างของ Wildtrak นั่นแหละ นะได้ลองทางออฟโรดก็ดีเหมือนกัน แต่จะบอกว่าเดิมๆ รถมันติดนุ่มมานะครับ เพราะว่าเขาสำเร็จมาแล้วในตัวเก่าที่เป็นผู้นำเรื่องความปลอดภัยเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส แต่ลูกค้าก็บอกว่า มันไม่นุ่มเหมือน โตโยต้า อีซูซุเขานะฮะ
อืม
Ford ก็งงก็พวกมึงอยากได้รถกระบะไว้ลุย
อืมอืม
นะฮะแต่วันนี้เขาก็ Next Gen เนี่ยเขามาแนวนุ่มนวลแล้ว เพราะรู้ว่าคนไทยเนี่ยออกรถกระบะสี่ประตูมาคันละล้านสามล้านสี่คันนี้ล้านห้าแล้ว
อืม
เคลือบแก้ว ไม่พอแรปสติกเกอร์กันรอยคือ ไม่ได้เอามาใช้งานตามวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าเราใช้แทนรถยนต์นั่งเท่ๆมันหล่อ นะเขาก็เลยทำนุ่มมาให้เราสมใจ เพราะผมไปขับที่ออสนะพี่เต้ย
อืมฮึ
มันก็นุ่มนะแต่
โอ้แข็งกว่านี้
มันแข็งกว่านี้
อืม
คือมันแข็ง
อืม
นะฮะ ช่วงล่างคนละแบบเลยครับ
มันจะมันจะแน่นกว่า
เอาแค่ง่ายๆแค่ว่า
อืม
แค่เป็น Ranger Sport Ranger เอ็กซ์
ครับ
แอล อะไรพวกเนี้ยที่เป็นเหมือนตัว
อ่า ตัวตัวเริ่มต้นอ่ะอ่าครับครับ
ตัวตัวเริ่มต้นของเราอ่ะเขาก็คอม้าอลูมิเนียมแล้ว
อ๋อเขาใส่มานี่เราขอมาเพื่อมาใส่ตัวนี้
อ่า ใช่ครับ
ขอมาอลูมิเนียมนะ
ยิ่งถ้าเป็นตัวบนบนปีกนกอลูมิเนียมด้วยเหมือนใน Raptor เลยนะสเปคเขาจะสูงกว่าเรา
มาใส่ตัวนี้ อืม นั่นก็คือเขาเน้นทนเลยนะ
เน้นทน
เน้นทนเน้นเบาเลยนะอ่า
ครับเขาเขาช่วงล่างเขาจะ firm นะฮะสปริงแข็งโช้คหนืดแต่ของเราก็ติดนุ่ม
ครับ นี่ก็น่าจะมาจากการอะไรนะศึกษาตลาดนะ
ครับ สาตลาดนะครับ
อืม
ก็เล่าให้ฟังว่าถ้าจะเอามาเป็นตัวลุย เพราะว่าสมรรถนะเนี่ยยอมมันได้จริงเรื่องของการลากจูง
ครับ
แต่ช่วงล่างคงเปลี่ยนอยู่แล้วไหม บอกเลยไม่มีใครขับเดิมนะ
ช่วงล่าง เออผมก็ว่านะ
ไปจอดเพื่อนมองมาสปริงเป็นสีดำโรงงานโช้คสีดำ
แล้ว เออ เชย
เชยเข้ากลุ่มไม่ได้คือ
ไม่เอาไม่เอาเออ
อย่างนี้อ้าวคิดง่ายอย่างโช้คคนใส่โอแมนของ
ต้อง
เอ อาร์ บี อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สปริงโอแมนเป็นสีดำ
สีดำนะฮะ
เขายังไม่เอาเลย
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองของคิงของเฮวีอย่างเงี้ย
ใช่คิงอ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือมันเห็นสักนิดนึง หรือโช้คโดบินสันสีเขียว
คือดู
ตัวสปริงสีสีเขียวเงี้ย
ดูให้มันแตกต่าง
ดูให้มันแตกต่างดูดูเป็นคน
อ่า
เล่นรถทั้งทั้งที่จริงๆของเดิมอ่ะ
ลุย ไม่ได้ลุยนะ
บางทีก็นุ่มกว่านะ
นุ่ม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 เลย
แต่ถ้าไม่แต่งเลยมันดูเหมือนแบบ เพื่อนจะดูถูกอ่ะ เหมือน เฮ้ย ตังมีแค่ผ่อนรถเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นงั้นจริงนะ
อ่าอ่าอ่าสำหรับกลุ่มนี้
คนเล่นรถตัวท็อปอ่ะ
เขาเรียกคนอวดของ
กลุ่มนี้
เออเออ
คนอวดของ
ไม่เหมือนไปแคมปิ้งอะครับ เขาไม่ได้อยากใช้ชีวิตธรรมชาติกันหรอกครับ
อ๋อ
มีมีของอวด
แก้วสโนว์พีคใบหนึ่งอะ
โอ้โห
สี่ห้าพันน่ะ
มีของอวดนิดนึง
ซื้อเต็นท์ได้อ่ะ
ใช่ครับ เอาไว้เอาไว้โชว์ของอวดฐานะมันก็มี
แต่ก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นความสุขแล้วกันนะฮะเป็นความสุขเป็นความสุขอ่าเป็นความสุข
เป็นความสุขเขาจ่ายได้ นะฮะ ก็เลยจะบอกว่าถ้าเปลี่ยนอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรจะบอกว่าของเดิมเนี่ย ลุยไม่ได้ นุ่มแตกแน่นอนโช้คไม่นานไม่พอ
มันต้องบอกว่าเป็น
เอ่อเวียนหัวด้วยบนเขาบนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการลุยแบบ hard อะถึงจะแตก
อ่า
แต่ถ้าเป็นการใช้งานทางทั่วไปและความเร็วทั่วไปไม่ได้เจอหลุมเจอโคลนเจอกระชากขนาดนั้นนะไม่แตกหรอก
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าไปลุยหนักๆหนัก
ถ้าเอามาออฟโรด ใช่ครับ ก็ต้องเผื่อคือบางทีคิดว่ารถลุยออฟโรดได้เจอหลุมลึกแค่ไหนอะไรก็ปีนลงหมด
ๆอ๋อ
เดิมๆเขาไม่ได้มาทำมาให้ลุยขนาดนั้นอืม
แบบสำหรับขนาดนั้นอืม
ถ้าจะลุยก็เปลี่ยน แต่วันนี้จะพูด สรุปสรุป feel ที่เป็นรถเดิมโรงงานก่อนแล้วกัน
อืม
ทางเรียบมาเป็นไงพี่
นุ่ม
นุ่มเหมือนเดิมอืม
ติดนุ่ม ยุบอ่ามันยุบอ่าฮะ
ก็ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ ยังถาม วิศวกร ของ Ford มาจากระยองท่านหนึ่งเหมือนกันว่าช่วงล่างมีการปรับเปลี่ยนไหมเพราะว่า
อืม เปลี่ยนไหมปรับไหมอ่า
ได้หัวใจสำคัญของรถใหม่ซึ่ง
เครื่องยนต์ไปแล้ว
เครื่องใหม่ อ่า ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
ระบบขับเคลื่อนเติมมาด้วยเติม สี่ เอ มาด้วย
อ่ารถออกมาแล้ว สอง ปี ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จัก
อือฮึ
feel Wildtrak ตัว Next Gen ละ นะฮะ นุ่มแล้วก็ ที่ผมบอกว่าแต่ก็คงแบบด้วยความที่สเปคนะ diameter โช้คอันนิดเดียว
ครับ
ให้เป็น mono
โมโนทู
อ่าของเขาเป็น mono มาจากโรงงานนะครับสำหรับ
อือฮึ
Wildtrak น่าจะเป็นเจ้าเดียวแล้วตอนนี้
อือฮึ
อ่า
อืมถูก
อ๋อมีมี รีโว่ GR Sport
วีโวจี อาร์ ไงเป็นโมโน
แต่ก็แข็งเลย
ตัวนั้นตึงเลย
ตัวนี้เป็น mono นุ่ม
อ่าตัวนั้นตึงเลยอืม
นะ เจอทางเป็นลอนเป็นคลื่นคดเคี้ยวมาอาจจะมี ย้วยมีโยน
ครับ
นะครับ ก็ทางเรียบมาเนี่ย ผมนั่ง พี่ช้างครับ
อือฮึ
ก็เส้นทางคดเคี้ยวเหมือนกัน ทางลาบนะครับ แต่ใช้ความเร็ว ก็รู้สึกได้เหมือนกันนะครับว่า ทางตรงเนี่ยมันก็นุ่มนั่งสบาย แต่ถึงโค้งถึงอะไร ต้องยกต้องเบรกหน่อยนะแต่งตัวก่อนเข้าโค้ง
โอ้โห อืม
คือสมรรถนะของรถเนี่ย
โยนเข้าไปไม่ได้
ใช่โยนเข้าไม่ได้ โยนเข้าไม่ได้นะฮะแล้วพอขึ้นเขามา เมื่อกี้ใครขับ ผมขับ ผมก็ยังรู้สึกได้ว่า
พี่เมนครับ
เออ นะฮะ มันมันนุ่มแล้วก็หลาย ๆ ท่านนักทดสอบบางคันนะครับ พี่แพนลงมาก็เมา
เมาแล้ว อืมฮึ
สื่อหลาย ๆ ท่านก็
มีอาการเนาะ
เมา อ่า ฉะนั้นนั่งคู่หน้าเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ ผมนั่งข้างหลังผมก็รู้สึกว่ามันโยนมันย้วยหน่อยนะครับ ก็เป็นรถที่แบบว่า รถใช้งานอเนกประสงค์นะฮะ ถ้าจะเอามาเป็นตัวออฟโรดแต่งสักหน่อย แต่แต่งสักหน่อยจบนะ ก็คือโช้คสปริงจบเลยนะฮะ
อืม เพราะเครื่องมันผ่านอยู่แล้วเครื่องเกียร์มันได้อ่า
เครื่องผ่าน นะครับ วิธีการขับของผมก็จะไม่ take คันเร่งแบบมีน้ำหนักนะฮะ จะไต่ขึ้นมาให้เขาเรียกอะไรอ่ะ
รอ
กรอนะกรอคันเร่ง
อืม
เพราะว่าไม่อยากให้มันกระโชกโฮกฮาก
อืมฮึ
ด้วยความที่ช่วงล่างมันย้วยมันโยนนะครับ ไหนจะเบรกไหนจะหน้ายกโอกาสคนในรถเมามีได้นะสไตล์ขับ รถเนี่ยทำได้หลากหลายเลยสำหรับตัวเครื่อง สามพัน วี หก ตัวนี้
อืมฮึ
นะครับ กระบอกสูบสองฝั่งก็ทำมุมองศาต่อกันนะฮะ หกสิบ องศา เครื่องค่อนข้างจะเงียบนะแต่ idle นี่สูงหน่อยนะ
อืม
รอบเดินเบา
ใช่เดินเบา
นะครับ แปดร้อย ก็ถือว่าทำหัวฉีดอะไรมาค่อนข้างดีแหละ คิดว่าจะกินกว่านี้
ทำละเอียดเลยอันเนี้ยทำละเอียดเลย
ไม่กินมากนะครับขับแบบไม่บรรยะบรรยังก็ยัง
อืมฮึ
แปดเก้า โลลิตร ใครที่เล็งไว้นะครับ ลองดูนะ ของที่ได้อาจจะแบบไม่สาแก่ใจนะ พวกฟังก์ชันที่เรามองว่ามันเหนือมันหรู พวกจอ full option อะไรต่างๆ หรือตัว flexible roof rack ไม่ได้นะครับ เราจะได้เครื่องได้เกียร์
ได้ตัวไวแท็ก
แล้วก็ Wildtrak ใช่
อืม ได้
ได้ได้ trim ของ Wildtrak ที่เพิ่มเข้ามาคือระบบขับเคลื่อนแบบ
อืม ระบบขับเคลื่อน
full time ในส่วนของ โฟร์ เอนะ
ซี เอ ซีเอ
ซีเอ และ ซี เอ ของเขาเนี่ย ถ้าเราเข้า normal mode นะครับ เข้า normal mode เนี่ย มันจะเป็น
ขับสอง
ซี เอ ครับพี่ อัตโนมัติเลย
อ่า ซี เอ ใช่ถ้า normal ถ้า normal เป็น ซี เอ
normal เป็น ซี เอ
แต่
นะครับ
ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับสองเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเราสามารถ แต่เราจะกดล็อกให้มันเป็นหลังร้อยก็ได้นะ กด
อ่ากับ สอง เอช
สอง เอช ก็ได้
อ่าจะเป็นหลังร้อย
แต่ผมเนี่ยจะชอบขับ โฟร์เอ
ซี เอ เออเหมือนกันเลย
เพราะว่า มันสบายใจนะครับ แล้วเลี้ยวก็ไม่ได้ขืนอะไร ไม่ได้มีเสียงเอียดอาร์ตนะฮะ
อ่า
ถ้าทางเนี่ย
ครับ
ล้อซ้ายขวามันไม่สลิปต่างกันมากนะครับ มันจะขับหลังเป็นหลักแต่ตรงนี้คือความฉลาด
อืม ข้อดีครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดมีการลื่นไถลเนี่ย ด้วยเซ็นเซอร์นะครับ ทาง Ford คุยว่าเร็วมากๆ คือระดับแบบ
Millisecond น่ะ
ร้อย millisecond
milli เออ millisecond น่ะ
นะฮะเสี้ยววินาทีนะครับ เดี๋ยวมันจะขยับไปเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ให้อัตโนมัติ เพื่อเพิ่ม
ใช่
traction แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะนะฮะทั้งทางแห้งทางเปียกนะครับ
อือฮึ
แล้วผมลองตั้งแต่ตอนขับ Everest วี หก นะฮะ พูดได้ไหม ก็คงพูดได้
เขาเขาพูดไม่ให้พูดนะจริงๆนะ
<laughs> ลาลา
เออ
อ่า Everest วี หก ผมเทียบแล้ว ขับ โฟร์ เอ ตลอดเวลาเทียบกับ สอง เอช กินน้ำมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ผมว่าไม่ต่างไม่ต่างโดยมีนัยยะ
ไม่ต่างเลยนะ อ่า
อ่าไม่มีนัยยะเออ
น้อยมากคือแบบ
ใช่พูดถูก
จุดข้างหลังน้อยมาก
ไม่มีนัยยะเลยครับ
นะฮะ งั้นก็ผมก็ขับ โฟร์ เอ ตลอดเวลาเลย
อือฮึให้ความปลอดภัยดีกว่า
อ้าว ทีนี้มาคุยมั่งที่แตกต่างกับ Stormtrak สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ขับ สี่ เพราะว่าของมันท่วมไง
โอ้โห Stormtrak มาเต็มอ่ะหน้าจงหน้าจอมัน
หน้าจอใช่
ดิจิตอล full digital เลย
อุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน
ครบ
นะครับ
อืม
ในทางออฟโรดหรือมีโหลดเนี่ย ชัดเจนเลยว่า กำลังเนี่ยหัวใจใหญ่อะ
ครับ
นะฮะคนหัวใจใหญ่กับคนหัวใจเล็กอะครับ
อ่าอ่าอ่า
นะมันจะรู้สึกถึงความพรีเมียมแต่ถามว่าตัวนั้นไปได้ไหม ไปได้ไปมาหมดแล้ว
เหลือเหลือ
ไปได้เหมือนกันนะฮะแค่ feel ว่า
ตัว หมายถึง bi-turbo ใช่ไหมสองจุดศูนย์ bi-turbo อ่า
เราต้องเติมต้องอะไรเนี่ยใช่ตัว Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ไปได้เหมือนกันนะก็ยังงงๆเหมือนกันว่า โอ้โหทำมาทำไม เพราะว่าของไทยเราเนี่ย ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์เหมือนทางออสเขาทางออสเนี่ยเขาลาก
วันนี้ลากจูง
มันเป็น trailer เลยนะครับ ถ้าใครเคยไปเห็น
ลากเรือลากบ้าน
trailer ที่แบบว่า พอขยายแล้วใช่เป็นบ้านทั้งนอนอุปกรณ์แคมปิ้ง
อืม อืม
นะฮะอุปกรณ์เครื่องครัวมันเต็มระบบมันลากแบบนั้นดีมาก
แล้วหนักด้วยนะลากลากเป็นตันนะ
ใช่ครับ ตัวนี้สเปคลากจูง สามจุดห้าตัน
สามตัน เออเขา
แต่ก็ตามคำเรียกร้อง
ครับ
คือเขาผลิตอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าสเปคมันตรง เพราะทางนู้นรุ่นย่อยเขาเยอะมาก
ครับ
นะฮะมันพวงมาลัยขวาอยู่แล้วในเรื่องการสั่งอะไร อย่างเช่น ถ้าเกิดรถหลักๆประกอบซ้ายอย่างจีนอย่างเงี้ย คุณต้องการันตีไงจะจะให้โรงงานประกอบขวา แต่นี้คือโรงงานขวาเป็นหลักอยู่แล้วอ่าแล้วทางนู้นก็ค่อนข้าง
เขามีอยู่แล้วอ่าฮะ
success
ตลาดใหญ่ด้วยออสเตรเลียอืม
ก็ลองตลาดดู นะครับ ไม่ดีก็
ก็หยุด
ก็หยุด
อืม
ไม่รับออเดอร์นะฮะ
อืม
เพราะทางนู้นเขาประกอบเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเครื่องตัวนี้ประกอบจากโรงงานดักแฮมที่อังกฤษนะ
อืม เจ๊เกตอ่าฮะ
คือถ้าคนจะซื้อนะ ผมมองอย่างนี้พี่เต้ย คนที่แบบว่า เข้าใจเข้าใจในแง่อะไรเข้าใจ ดี เอ็น เอ เช่นเครื่องตัวนี้ที่เมืองนอกอยู่ใน Land Rover
อ่า
นึกออกไหมครับมันมันมี
อืม
story อ่ะถ้าคุณให้ทาง
อืม
ไอ้ผู้นำเข้าอ่าของไทยเรานะครับ
อ่าใช่ Inchcape
Inchcape นำเข้าในสเปคตัว
อ่าฮะ
สามพันวีหก
เครื่องสามพัน วี หก อ่าฮะ
ราคาถ้าตัวแลนนี่อาจจะมีแบบ แปดเก้า ล้านนะ
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าอยู่ใน Ford Wildtrak หรือ Ford Everest คุณเช็คระยะทีหนึ่งหลักพัน
สอง
แต่พวกนั้นเข้าศูนย์เช็คระยะที
เป็นหมื่นหนึ่งอ่า
สามหมื่น นะครับ
อืม
เขาก็คนละแบบนะอ่าแต่ถ้ารู้ว่าหัวใจสำคัญมันมาจากตรงนั้นเนี่ย มันก็เหมือนมันสุดอ่ะ มันสุดนะอ่า
คือต้องชอบอ่ะเนาะเราก็ต้องรู้จักนิสัย
ถูกต้อง
ของเครื่องยนต์ด้วยของเครื่องยนต์ตัวนี้ด้วย
แต่ถ้าให้ฟันธงเลยนะครับ วัยรุ่นนะวันนี้ ก็ดู Stormtrak เนี่ยผมว่า ก็เล่นได้เลยอ่ะ แบบ Stormtrak ก็น่าจะ
ก็เหลือแล้วเหลือแล้วเหลือแล้วเหลือกินเหลือใช้
ก็ได้เลย นะฮะถ้าต้องซื้อถ้าแนะนำคนอื่นซื้อแต่ถ้าเป็นตัวผม
อืม
ถ้าผมต้องซื้อขึ้นมา ผมซื้อเครื่องใหญ่ไว้ก่อน
อ่าโอเคอ่าแล้วแต่ความชอบ
อ่าแล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่แล้วแต่สไตล์แต่ละคน
อย่างอีซูเนี่ย
อืม
ผมไม่ชอบนะ หนึ่งจุดเก้า ผมต้อง สามพัน
อ๋อผมหนึ่งจุดเก้าผมไม่ให้ราคาเลยอันนั้นถ้าหนึ่งจุดเก้าต้องเอาไปเอาไปแต่ง
อ่าเอาไปแต่งคนเล่นเนี่ยเขารู้กัน
เอาไป เออเอาไปแต่ง
คนเล่นเขารู้กันวัยรุ่นเขาก็ไม่เอาเครื่อง
เอ่อถ้าเอาไปเดิมๆเนี่ย
สามพัน
เออเพราะ
เขาเอา หนึ่งจุดเก้าเพราะว่า
หนึ่งจุดเก้าเอาไปแต่งถูกกว่าด้วย
เพราะถูกกว่าเยอะ
เออ
แล้วภาษีป้ายขนส่งรายปีก็ถูก
แล้ว ใช่
แล้วพอแต่งขึ้นมาได้แล้วอ่ะมันภูมิใจ
หมามันหมามันเต็มอะ
ภูมิใจว่าติดกล่องแล้วรอบนี้ยังไม่มีตังค์อ่ะคราวนี้ไป map refab สำนักนั้นสำนักนี้ มันมันเหมือนของเล่นนะครับ
ของเล่นอ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า หรือถ้าเกิดซื้อ Hilux ผมก็เครื่องสองพันแปด
เครื่องมันเหนียว อ่ะถูกถูกถูกเอาตัวเต็ม
อ่าผมก็เอาตัวเต็มผมผมเน้นเครื่องใหญ่
เครื่องสองจุดสี่ไม่ไหวอ่าฮะ
นะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าผมซื้อผมก็บอกตรงว่าผมก็ซื้อ
อืม ชอบตัวนี้อ่า
ชอบ วี ซิก ชอบ feel ที่มันแบบแค่ติดเครื่องเสียงมัน
มันเนียนเนียนเออ
มันเนียนมาก นะครับความเป็นวี
มันเนียนเนียน
ซิก เนี่ยมันเนียนมากรอบมันรอบต้นมันก็เนียนมันนุ่มกว่า
อืม
เครื่อง inline แล้ว
แรงสั่นสะเทือนน้อย
inline พวกนี้มันสี่สูบ
มันไม่สั่น
แรงสั่นสะเทือนน้อย
ใช่ครับ
เสียงเบา
คือถ้าเกิดถ้าจะนิ่งเลยอ่ะใช่ แอล ซิก หกสูบเรียงนะฮะนั่นน่ะนิ่งเลย
มา เสียงเป็นเก๋งอ่ะมาเป็นเก๋งอ่ะอันเนี้ยมาไม่มี
ใช่ครับ แต่ตัวนี้
ไม่มีเสียงบุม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 
อยู่กลางๆนะครับจาก
อ่า
แอล ซิก มาเป็น วี ซิก
อืม
มาเป็น แอล โฟร์
อืม
นะฮะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างพรีเมียม ผมขับทุกขับโหมดปกติไปได้ตลอดเลย
เฮ้ยมอน คือถ้าไม่ได้เจอทางเลนทางลื่นนะ สี่ เอ เก็บกินมันได้หมดแหละ ไอ้โหดๆหน่อยก็ล็อกเฟืองท้าย
เออใช่ใช่
อ่าถ้าโหดๆหน่อยก็ไปล็อกเฟืองท้ายก็รอดแล้วไม่มีอะไร
เนี่ยครับ ผมว่าจุดขายเลยก็คือ สามจุดศูนย์ วี หก แล้วก็ โหมด โฟร์ เอ
ใช่ครับ
นะฮะ
เห็นด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะอย่าง โฟร์ เอ ใน Raptor เบนซิน มันก็เหมือน คือก็ได้อะมันใช้แทน
เออ
Everest ตัวเก่าที่ว่าเอ่อมันวิ่งทางดำผมมองอย่าง
อ่าวิ่งทางดำ
อ้าวรถวิ่งทางดำนะ
อืมอืม
นะพอมาเป็นตัว Raptor Diesel ของก็ หายไปเยอะอีกไง
เออใช่ของไม่มาของไม่มา
อ่า แต่ตัวเนี้ยหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือ ตัว โฟร์ เอ กับเกียร์ E Shifter มันก็รู้สึกว่า
มันหรูหราขึ้นเลย
มันหรูหราขึ้นเยอะ
มันท็อปขึ้น
แล้วไอ้ตัวเนี้ย ผมเปลี่ยนแน่นอน
ตัวหน้าจอ
ซื้อเปลี่ยนได้ ผมก็ เบิกศูนย์ครับ
อ่าเพราะมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วเอา Stormtrak
หน้าจอเป็นของ Stormtrak ของเดิม เดิมอ่ะ
ครับ
ตอนที่ Next Gen เปิดตัวครั้งแรก
อืม
พี่เตย อาจอาจจะลืมหรือว่าจำไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าพอดีในทีมผมมีน้องซื้อคนหนึ่ง
อ่า อ๋อเดี๋ยวดีเลยครับอ่าช่วยกันอธิบายหน่อย
ชุดแรกๆ
ครับ
สามารถเลือกเติมอุปกรณ์ได้แต่น่าจะมีปัญหา
อ่า
ประมาณสักหกเดือนหยุดห้ามเติมแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจสอง
ครับ อ๋อ โอเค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 
การที่จะ call อะไรพี่โรงงานที่โรงงานเนี่ยมันลำบาก
ครับ อืมอื ม
VIN number ออกมาแล้วเอ้ยเขาคีย์
อืมอืม
VIN รหัสแบบเนี้ยมันจะต้องเป็นรถรุ่นนี้
อืมสำหรับรถรุ่นนี้อ่า
แต่ทางฝ่ายการตลาดด้านหน้าขายว่าให้เขาเติมระบบความปลอดภัย น้องผมอ่ะซื้อ Wildtrak ตัวเริ่มต้น
จดตัวแรกอ่าอ่าตัวเริ่มต้น
ขับสอง Single Turbo เกียร์หก speed
อืม
เติม ระบบ เอ ดี เอ เอส มีเหมือนตัวท็อปเลย Adaptive Cruise Control
อื ม
แล้ว Wildtrak ตัวเริ่มต้นอ่ะเดิม
อืม
เบรกเป็น vacuum เป็นหม้อลมเบรก
เวลคัมอ่าฮะ
พอซื้อไอ้แพ็กเกจเนี่ยห้าหมื่นบาท เปลี่ยนเป็น Electric Brake Booster
โอ้ โอ้โหคุ้มกว่าเยอะเลย
เขาซื้อทันแล้วพอข้ามปี
ไม่ให้แล้ว
ตัดน่า
อ่า
ตัดออก
อ่า
คนซื้อทันไม่เยอะ
โคตรโคตรยิ้มเลยนะ
แล้วยิ้ม เพราะว่ามันมีส่วนลด
แลแลไอเทมไปเลยนะ
มีส่วนลดอะไรอีกจ่ายหนึ่งล้านเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ไม่ได้แค่ระบบขับสี่แต่ได้เหมือนตัวท็อปราคา
โอ้ย พอแล้วเอาไว้เอาไว้เอาไว้ใช้ขับทางดำ
เกือบล้านสามอ่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกเพราะ Adaptive Cruise ก็คุ้มแล้ว
อ่า แล้วที่ผมอธิบายทำไมก็คือเขาเนี่ยก็เป็นจอแบบเนี้ย
อืม
จอไม่เต็ม
จอไม่เต็มมา
พอเขาไปอัปเกรด มันมีขายนะ เป็นจอเต็ม
อ่าเป็นจอเหมือน Stormtrak
อ่า มีมีคนเอามาขายคือมันของเนี่ยมันใส่เข้าใส่ออกได้เลยฟอร์ด
ครับครับ
ยุคใหม่เนี่ยของค่อนข้างดี
อืม อืม
นะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนจอเนี่ย มีคนในขับเขาก็เบิกมาเปลี่ยนกัน
อืมอืมอืม
อ่าเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ย
ก็ต้องหาหน่อยก็ต้องหาหน่อย
พอผมโพสต์ไปมีคนมาถามแล้วว่า
อืมฮึ
ตอนพี่กับพี่ฉางขับ
ครับครับ
ผมถ่ายรูปจากข้างหลังลงมาตาดี
ครับผม
แต่ผมว่าถ่ายรูปไว้ตั้งแต่นิดเดียวนะเขาบอก
อ่า
อ้าว จอไม่เต็มเหรอ
จอไม่เต็มใช่ใช่ใช่
จอไม่เต็มครับ เลยบอกไว้ตรงนี้ว่าจอเนี่ย เปลี่ยน plug and play เบิกของใหม่ใส่ได้เลยแต่เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเพิ่มอีกไง
อืม เอาถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่าฮะ
มันก็แน่นอนนะครับ เพราะว่า
จริงๆมันก็ควรจะมาเต็มมาแล้วนะ
เบิกศูนย์เนี่ย จอตัวนี้ อ่า เรือนไมล์ที่เป็น full digital สามหมื่น
อ่าเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องไง
เอาเรื่องนะสามหมื่น
แต่สำสำหรับผมเนี่ย เราจ่ายได้ใช่ไหมเราก็คิดว่า
เออเออเออ
ก็กูจะเอา วี หก มันให้มาแค่นี้
อ่าอ่าอ่า
อนาคตไม่เว้นแต่ว่าคุณใจแข็งพออ่ะ
อ่า อ่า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 
อนาคต
อืม
ถ้าออสเปิด Stormtrak สามจุดศูนย์ วี หก เราก็มีได้ในถัดถัดไป
ก็น่าจะมี
เพราะรถกระบะโมเดลหนึ่งเนี่ยมันขายนาน
ถูก
แล้วรถเพิ่งเปิดสองปี
โอ้นานนานนานอ่า
ถ้ากำลังจะบอกถ้าคุณใจแข็งอ่ะ แต่เราก็ตอบไม่ได้นะ
รอ ว่าจะมาป่ะ
เขาไม่เคยพูด เขาจะพูดชัดอย่างเดียวแค่ว่า Raptor ไม่มี วี หก น่าจะเป็นนโยบายทางนู้นไม่มีลายเลย
อ่ะไม่มีครับไม่มีอ่า
อย่างเราเนี่ย ผู้บริหาร Ford เนี่ยนั่งกินข้าวพวกเราเขาไม่เคยปฏิเสธว่า Everest Wildtrak บ้านเราจะขายไหม
อ่า
วี หก แต่ Raptor เนี่ยพูดชัด
อ่าถูกถูกถูก
พอพูดชัดเขารู้ว่า
ถูก
มันตั้งแต่ตอน develop
อืมอืม
นโยบายมาจากเมืองนอกอ่ะเขารู้แล้วว่าไม่มีอ่าแต่สำหรับ
อืม อืมอืม
Wildtrak กับ Everest เขาไม่เคยปฏิเสธ แบ่งรับแบ่งสู้ตลอด
อืม
เพราะออสมันมีขายอ่า อย่างเงี้ยผมก็เบิก ซื้อตัวนี้แล้วเบิกจอ หน้าปัดเต็มเรือนไมล์อีกสามหมื่นหรือรอมือสองรถอุบัติเหตุ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่า
มันมีอยู่แล้วมันมีอะไรมาอยู่แล้ว
เว้นแต่ว่าใจถึงนะครับ ตั้งแต่ซื้อป้ายแดงเบิกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเลขไมล์มันเปลี่ยนไมล์เนี่ยของศูนย์มาสตาร์ทศูนย์ไง
อืมอืม
ถ้าไปเขี่ยช็อตมาก็
อ่าเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไหวนะ เบิกตั้งแต่วันแรกคุณแบบ
ตัดใจเลย
ใช่ครับ
ซื้อ option เพิ่มเลยอ่า
อ่าก็เป็น Wildtrak นะ
อืม ไวแท็กแต่จอ Stormtrak
แต่อย่างที่บอกว่า ผมถึงเวลาก็บอกคนไง บอกคนก็ Stormtrak อะผมรู้สึกมันคุ้มสุด เพราะของมันข้างนอกมันน่าสนใจ
แต่มันสวยด้วยไง
มันสวยครับ
สวย
นะฮะ ก็โดยรวมถือว่า วันนี้มาแล้วจริงๆนะครับ แล้ว เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เงินเหลือจริงๆ เพราะราคามันเมื่อกี้มันจบเท่าไหร่นะ
โอ้โหล้านห้า
ล้านห้ากว่าๆ
อืมล้านห้าหนึ่ง
คือ ได้เครื่อง นะครับกับระบบขับเคลื่อน แต่ของเล่นเนี่ยต้องยอมรับว่า
อืม
มันไม่เต็ม มันไม่เต็มเพราะว่ามันมีตัวเต็มขายให้เราเห็นแล้วในเมืองไทย อย่างเช่นตัว
อืม
Ranger Stormtrak Cranford น่าจะรู้ดีว่าของเขามีอะไรมั่ง ทั้งเรือนไมล์ทั้ง แหลกหลังคาที่หมุนได้นะ ตรงนี้ก็แชร์ให้ฟังนะครับ เป็นไอเดียสำหรับคนที่ รอมานานแล้วเรื่องการขับขี่นะฮะ ในเมืองกับรอบเมืองนะครับ ในเมืองเนี่ย ในเมืองประมาณรถติดติดลองแล้วเจ็ดโลลิตร จอดด้วยนะ รถแบบติดหนักๆเลยนะฮะรอบๆเมืองวงแหวนก็วิ่งกันเก้าโลลิตร ออกมา นอกเมืองอีกต่างจังหวัดผมวิ่งได้ สิบสอง โลลิตรนะครับสำหรับตัวนี้
ใช่
ก็ไปลองพิจารณากันดูนะครับ ทุกอย่างเหมือน Wildtrak เลย ก็เดี๋ยวคงลากันไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เตยด้วยนะครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ช้างด้วยครับ
ครับ
นะฮะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญ
จอยกันมาจอยกันครับ
นะครับ เดี๋ยวอื่นใดกว่านี้ดูทุกช่องนะครับ มากันหมด แต่ละคนมีไอเดียไม่เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่เต้ยก็มีอะไรในใจ เขายังไม่ได้พูดในช่องเรา เดี๋ยวไปฟังที่ช่องเขา ไปดูโค้กอะไรเงี้ยโค้กกีพี
อ่าแพนเคน
เขาก็มีมาใช่ครับ แต่ละคนจะมีไอเดียคนละแบบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ ฝากสนับสนุนทุกท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ